สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ เรามาอยู่ที่
เขาค้อครับ
นะฮะแล้วก็อยู่กับผมครับบกเค แล้วก็อาจารย์สงครามโพวิไล
ครับ
นะครับผมนะฮะทริปนี้ก็ไม่อยากให้ชาว X Series Club เราพลาดนะครับ เพราะนี่คือ Fujifilm Xtreme Photo Trip ครั้งที่
Extreme
5 โอ้โห เป็นไงมีท่าด้วยอย่างที่ผมได้ยินมานี่เขาบอกว่าที่พักของเรานี่
สนุกสนาน
มองเห็นทะเลหมอกเรียกว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บ เปิดประตูปั๊บหมอกแทงหน้าเลยครับอาจารย์
ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ครับเพราะว่าบกเคมาสืบสวนมาแล้ว
ผมสืบสวนมาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อความมันของชาว
ใช่ครับ
X Series Club ของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมครับ กล้องและเลนส์พร้อมครับ
เอาละครับ และนี่เราก็มาถึงร้านอาหารร้านแรกที่เราจะต้องมารับประทานในวันแรกนะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับมาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าไม่กินมะขามก็ไม่ได้ครับอาจารย์
อ๋อมะขามเรียบร้อยไปแล้ว
เกี่ยวไหมเนี่ย เอามะขามเรียบร้อยแล้ว เรามาที่ร้านขนมจีนนะฮะร้านที่ชื่อว่าร้านคุณตา
ครับ
นะฮะร้านนี้ต้องบอกว่าโอ้โหขึ้นชื่อมาก ถ้าเกิดว่าเหมือนเราไปอะไรนะ ไปสุราษฎร์ไม่กินหอยนางรมนี่ก็ไม่ได้นะฮะมาที่นี่เพชรบูรณ์เราก็ต้องมากินขนมจีนนะฮะอาจารย์
นั่น เพราะว่าขนมจีนที่นี่เขาขึ้นชื่อ
ใช่ฮะ
แล้วก็ทำกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
ครับ
นะฮะทำมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ย่าตายายเขาก็เลยเรียกร้านขนมจีนคุณตาไง
ครับ ขนาดนั้นเลย อ๋ออันนี้นอกจากจะมีขนมจีนแล้วนะครับ
เออ ก็มีส้มตำ
ท่านผู้ร่วมเดินทางกับเราเนี่ยนะฮะจะได้สัมผัสและรับประทานนี่ครับ
ส้มตำอันนี้เป็นส้มตำไทย
ส้มตำไทย
ที่เห็นอยู่นี่คือ
มะเขือ
เป็นมะเขือโบราณ
มะเขือโบราณด้วยโอ้โหอาจารย์รู้ได้ไงฮะว่าเป็นมะเขือโบราณ
ใช่ครับ ซึ่งผิดกับมะเขือเทศอันนี้มาจากต่างประเทศ
เพราะ อ๋อ
นะครับโอเคครับ
ครับอันนี้ก็เป็นมะเขือโบราณ
มะเขือโบราณ
อันนี้แน่นอนครับ
อะไรอะน้ำยาน้ำยาน้ำลูกชิ้นปลากาย
น้ำยา อันนี้น้ำยาปลานะฮะ ลูกชิ้นปลากาย
อันนี้คือ เอ๊ะน้ำพริก
อ๋อวันนี้มีน้ำพริกด้วย
มีน้ำพริกน้ำยา
อันนี้นะฮะ โอ้นี่น้ำยาป่าอ่ะตามนี้แล้วเดี๋ยวยังไงผมขอตัวนะฮะไปรับประทานกับอาจารย์สักนิดนึง
น้ำยาป่า
แล้วผมเชิญเลยฮะว่าต้องมาร้านนี้ครับรับรองแซ่บ
ครับ นี่ครับ อร่อยเลิศ
สวัสดีครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับนั่นคือร้านบัวตองครับที่ชาว X Series ของเราในทริปของ Fujifilm Xtreme Trip ครั้งที่ 5 ครับต้องมาแวะเวียนกินนะครับผมนะฮะนั่นคือไก่ย่างนั่นเอง <laughs> เอามาดูกันนะฮะเมนูที่วางอยู่ข้างหน้านี่ต้องบอกว่าโอ้โห ร้านนี้ขึ้นชื่อนะฮะนี่แปลกใหม่นั่นคือส้มตำทอดนั่นเองนะครับผมนะตอนแรกนึกว่ามาม่าทอดไม่ใช่นะฮะนี่คือส้มตำทอดนะฮะ น่ากินมากและตอนนี้ก็นี่เลยครับมากันเห็นๆนะฮะกับ อันนี้อะไรฮะ ลาบเป็ดครับแล้วก็แน่นอนนะฮะ ไก่ย่างครับโอ้โห นี่อะไรฮะห่อหมกเหรอฮะ อ๋อข้าวเหนียวนะครับผม นี่มาเป็นร้อนๆเลยโอ้โหร้อนร้อน แล้วก็ขาดไม่ได้นะฮะ ขนมถ้วยโบราณนี่ต้องมีฮะอันนี้กินอร่อยมากนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ผมขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับชาว X Series ทั้งหลายครับ นี่ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับสำหรับชาว X Series นะครับที่จะต้องมาวัดฝีมือกันครับกับสถาปัตยกรรมสวยๆนะฮะที่วัดผาซ่อนแก้วครับ ที่นี่โอ้โหอลังการมาก รับรองว่าถ้าใครติดเลนส์มุมวายมานะกว้างๆ 10-24 นะโอ้แจ่มครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คครับที่เราจะมาแวะกันครับ ก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับผมแน่นอนว่าไฮไลท์ของเราอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะฮะนั่นก็คือทะเลหมอกครับที่รีสอร์ทของเราครับฟ้าใสหมอกสวยเรียกว่าไม่ต้องไปไหนเลยครับตื่นขึ้นมาหมอกปะทะหน้าเต็มๆไปนะฮะแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นฤดูกาลอีกฤดูกาลหนึ่งที่หมอกเริ่มมีนะฮะแต่ผมเชื่อเลยว่าในช่วงของเดือน ตุลาคมนะฮะ31 ตุลา1 พฤศจิกา 7-8 พฤศจิกาที่เราจะมาเนี่ย รับรองว่าแน่นแน่ๆนะฮะไม่เชื่อเดี๋ยวไปถามคนข้างๆผมดูครับนั่นคืออาจารย์สงครามภูวิไลนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีตอนเช้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ความสุขจากที่ผมได้เห็นหมอกสวยๆเนี่ย
ฮะ
มันสดชื่นนะครับ
ครับ
อากาศเย็นสบาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้อาจารย์แนะนำเทคนิคกันสักนิดนึงในการถ่ายทะเลหมอกดีกว่าไหมฮะนะครับว่าทะเลหมอกเนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายไงครับอาจารย์ อ้าวหัวเราะทำไมล่ะครับ
จริงๆแล้วเอางี้ดีไหม
อะไรฮะ
คือถ้าบอกวันนี้ ไม่ตื่นเต้น
อ๋อโอ้มีกั๊กด้วย
ใช่ป่ะ เออไม่ตื่นเต้น
ครับผม ฮะ
พี่เคคิดว่าไงดีอะ
ก็ผมก็คิดว่างั้นเอาเป็นว่าติดตามกันในทริปของเราดีกว่า
เอาเลยมี หมายความว่า
Fujifilm Xtreme Photo Trip ครั้งที่
อ๋อ
5 นะฮะเราจะเผยเคล็ดลับ
อืม
ในการถ่ายภาพทะเลหมอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวของอาจารย์สงคราม
ใช่ อืม
นะฮะหรือแนวแบบของผมเองก็คือ Interval Shooting Time Lapse
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวผมเอาไปโชว์ให้ก่อนเลย
เอาเลย
ไหลเป็น ไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ
แบบ มันได้ไหลด้วยธรรมชาติอย่างเดียวนะ
ครับ
ไหลด้วยหัวใจนักถ่ายภาพด้วยนะ
โอ้เอาเป็นว่า
ครับ
ติดตามกันในทริปแล้วกันครับ